สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทักทายทักทายค่ะ ถ่ายดอกไม้กันค่ะ เห็นดอกไม้สวยอดถ่ายไม่ได้ค่ะ
สวยค่ะ ถ่ายกับดอกไม้สวย
เห็นดอกไม้สวยดีอดถ่ายไม่ได้ค่ะ มานั่งประดับดอกไม้ เหลืองอร่ามเลยค่ะ สัญลักษณ์ของหน้าร้อนแดดก็ดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้บรรยากาศที่กรุงออสโลประเทศนอร์เวย์ค่ะ ไม่ได้ไปที่นี่หลายปีรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันค่ะ ชมบรรยากาศสิคะลมแรงค่ะ แต่ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ เย็นนิดหน่อยค่ะ แดดดีเลยทำให้อุ่นค่ะ ชมบรรยากาศดีๆสิคะเพื่อนๆ เรือก็วิ่งไปวิ่งมาค่ะ เราก็ได้มานั่งบนเรือลำหนึ่งเป็นเรือสำหรับทานอาหารทะเลค่ะ บนฝั่งนู้น ยายเพ็ญก็ไปทานอาหารมาแล้วค่ะ แดดดี อันนี้ก็เป็นเรือที่ยายเพ็ญนั่งทานอาหารอยู่ข้างบนค่ะ กับคุณแฟนค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ชมเรือเข้าเรือออก ทิวทัศน์สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ได้สั่งอาหารแล้วค่ะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงรออาหารค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วอาหารทะเลของโปรดยายเพ็ญค่ะเพื่อนๆ นั่งกินกลางแดดอุ่น สบายๆเลยค่ะ อันนี้หม้อสำหรับใส่เปลือกหอยนะคะ สั่งหอยมาหม้อหนึ่ง อาหารทะเลค่ะ มีมันฝรั่งทอดค่ะเพื่อนๆสำหรับกินกับหอย
Ja.
หม้อเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยค่ะแต่หอยนิดเดียว <laughs> ตลก แล้วราคาก็สูงลิ่วเลยค่ะ ใหญ่แต่หม้อหอยนิดเดียว
Og spiser du?
ราคาก็แพงมากเลยค่ะ แต่ก็ยอมรับเลยค่ะว่ารสชาติดี
Mm.
ให้คุณผู้ชายทานก่อนค่ะ ถ้าแกรอดยายเพ็ญก็รอดค่ะเพื่อนๆพูดเล่นค่ะ เห็นไหมคะอาหารนิดเดียวหม้อเบ้อเร่อเลย มาอีกแล้วค่ะแล้วอันนี้เป็นกุ้งของคุณแฟนค่ะ
ค่ะ
แกชอบทานกุ้งค่ะ รู้สึกว่าลมแรงเห็นไหมคะว่าลมแรง มีมันฝรั่งสำหรับทานกับอาหาร บีบมะนาวสักหน่อย แล้วอยู่ๆมันฝรั่งก็ร่วงพลุบเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าลมมันแรงค่ะ ต้องสั่งใหม่ค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากมีความสุขมากค่ะ
Kos.
ลมเย็นสบายแดดก็ดี
Jeg liker sånn kos.
โชคดีกับอากาศมากๆเลยค่ะที่ฝนไม่ตกแล้วก็ไม่หนาวค่ะ
Jeg vil ikke spise mett, men jeg liker kos. Ja, jeg ser sånn ut.
ท้องฟ้าโปร่งแจ่มใส ชอบดูเรือวิ่งเข้าวิ่งออกด้วยค่ะเพื่อนๆ
Det blåser. Og blåser. Vi kan ikke spise det.
มันฝรั่งมันร่วงเลยค่ะเมื่อกี้ ออกอีกแล้วเรือลำนี้ วิ่งเข้าวิ่งออกทั้งวันค่ะเพราะว่ามันเป็นเรือข้ามฟากค่ะ ตอนนี้ก็ทานอาหารเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเดิน ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ คุณแฟนเดินไปก่อนเลยค่ะ แกไปก็ไปยืนรอค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ยายเพ็ญก็ตามมาค่ะ เพื่อนๆ